แล้วไงว่าหนูหา
หาหนูหน่อย
อีหลาเฮ็ดหยังนี่
หลายที่นั่นน่ะน้องจ้ะ
น้องชื่ออะไรลูก
น้องชื่อเบลล่า
น้องเบลล่าไหนดูหน้าน้องเบลล่าหน่อยค่ะ
เบลล่าน่ารัก
ป๊าดน้องเบลล่าใครให้มานี่
อันนี้
แม่แม่หน้าเวทีเหรอลูก
แม่น่าไปทีให้
อ๋อหนูก็เลยจะทำ ที่นอนป๊าดไม่หอดเตียงเฮ็ดเตียงให้น้องนอน โอ้ย โอ้เบลล่านอน เปิดแล้วป๊าดช่างหัวช่างหัวโอ้มันเขียนไว้ที่นอนน้องเบลล่ามานะ ค่ะหนูทำเอง ยาภูมิใจหรือเมื่อยใจเนาะนี่ <laughs> เอ๋ความคิดสร้างสรรค์ เนี่ย หัวใจ ทำที่นอนให้น้องเบลล่าเพิ่นว่าขอบคุณแม่แม่ FC ที่ซื้อมาฝากอีหลานะคะ เพิ่นอยากให้น้องนอนที่นอน ทำน้องเลยลูกไหนดูสิ โอ้ ยวาดน้อง เบลล่าความคิดสร้างสรรค์มากค่ะ ให้น้องนอนก่อนน้องเบลล่าน้องเบลล่านอนได้แล้วลูกเอ
เดี๋ยวไปแต่งหน้าพี่นิกกี้ก่อน
ไปแต่งหน้าให้ใครต่อ
พี่นิกกี้คะ
โอเค โอ้ยเบลล่าเอ้ย แม่นั่นเบลล่านี่เอานอนเบลล่านอนลูก เวลาเขียน เราท่าเติบอยู่ สลัดดีอยู่อีหล่ะ
แต่งหน้าพี่นิกกี้เสร็จแล้วค่ะ
ราคาเดี๋ยวมันไม่ไปดูสิ ยังไงหน้านี่
มามีจะยังไงนี่หลานมามีมาทำแบบนี้เนี่ย
เอาสวยสวยมากเห็นไหมมีโลโก้ลีโอด้วย สวยนะ
มียันมีอะไรอ่ะมีอะไรไปหมดเลย
มันจีบคนตาแล้วมันปังเลย
อ๋อเหรอ
จริงๆ
คิ้วเป็นสายลุงต้องมีต้องหมอลำต้องทำแบบนี้
ฝนตกไงสายลุงมา
ใช่ฝนตกไปแล้วไปนั่งเขียนหน้าหนู คิดว่าหน้าหนูเป็นอะไรรูปปั้นปูนที่มันขาวๆมัน ระบายหน้าเล่น
ภูมิใจไหม
คะ
ใจตัวเองไหมคะ
ภูมิใจมากค่ะ มามี
อะไรลูก
ขอยืมเทปสีแดงๆได้ไหม
<laughs> อันนี้ใช้เสียงสองเลยใช่ไหมแสดงว่าอยากได้จริงใช่ไหม ได้ทำไมจะไม่ได้คะ หนูมีเหตุผลที่ต้องไปใช้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเค อะไรนะ เสียงสอง
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ลูกมาดาม ลูกสาวนะคะ ใส่กิฟใส่สร้อยมุกด้วยนะคะ มุกแท้นะคะ หามาจากท้องทะเลค่ะ บ่สนใจบ่เอื้อเอา ใจเป็นห่วงที่ดาสาวมานี่แก้วลูกแก้วฟ้า
โอ้ยอยู่บดามามีก็ได้เลี้ยงหลานเพิ่มอีกคน น้องเบลล่าพันนะพี่น้อง โอ้ยอีหลาเฮ็ดมองให้หลานนอนให้น้องนอนน้องเบลล่า ตกลงมามีต้องได้เลี้ยงหลานอีกคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยกลับไปอยู่พยาก็ได้หลานเพิ่ม
ลูกมาดาม
มาดาม ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยครับ หลานหน่อย
อีหลาเฮ็ดหยังนี่
หลานที่นั่นน่ะน้องจ้ะ
น้องชื่ออะไรลูก
น้องชื่อเบลล่า
น้องเบลล่าไหนดูหน้าน้องเบลล่าหน่อยค่ะ
เบลล่าน่ารัก
ป๊าดน้องเบลล่าใครให้มานี่
อันนี้
แม่แม่หน้าเวทีเหรอลูก
แม่น่าไปที่ให้
อ๋อหนูก็เลยจะทำ ที่นอนป๊าดไม่หอดเตียงเฮ็ดเตียงให้น้องนอน โอ้ย โอ้เบลล่านอน เปิดแล้วป๊าดช่างหัวช่างหัวโอ้คนเขียนไว้ที่นอนน้องเบลล่าพะนะ ค่ะทำเอง เนี่ยเนี่ยเนี่ยภูมิใจหรือเมื่อยใจเนาะนี่ <laughs> เอ๋ความคิดสร้างสรรค์ เนี่ย หัวใจ ทำที่นอนให้น้องเบลล่าเพิ่นว่าขอบคุณแม่แม่ FC ที่ซื้อมาฝากอีหลานะคะ เพิ่นอยากให้น้องนอนที่นอน ทำน้องเลยลูกไหนดูสิ โอ้ยบาดน้อง เบลล่าความคิดสร้างสรรค์มากค่ะ ให้น้องนอนก่อนน้องเบลล่าน้องเบลล่านอนได้แล้วลูกเอ
เดี๋ยวไปแต่งหน้าพี่นิกกี้ก่อน
ไปแต่งหน้าให้ใครต่อ
พี่นิกกี้คะ
โอเค โอ้ยเบลล่าเอ้ย แม่นั่นเบลล่านี่เอานอนเบลล่านอนลูก เป็นอะไรเขียน เอาท่าเติบอยู่ สลัดดีอยู่อีหล่ะ
แต่งหน้าพี่นิกกี้เสร็จแล้วค่ะ
เหรอคะเดี๋ยวมันไม่ไปดูสิ ยังไงน่ะ
มามีจะยังไงนี่หลานมามีมาทำแบบนี้เนี่ย
เอาสวยสวยมากเห็นไหมมีโลโลีโอด้วย สวยนะ
มียันมีอะไรอ่ะ มีอะไรไปหมดเลยอะ
มันติดขนตาแล้วมันปังเลย
เอาเหรอ
จริงๆ
คิ้วเป็นสายลุงต้องหมอลำต้องทำแบบนี้
ฝนตกไงสายลุงมา
ใช่ฝนตกไปแล้ว ไปนั่งเขียนหน้าหนู คิดว่าหน้าหนูเป็นอะไรรูปปั้นปูนที่มันขาวๆมัน ระบายหน้าเล่น
ภูมิใจไหม
คะ
ภูมิใจตัวเองไหมคะ
ภูมิใจมากค่ะ มามีข
อะไรลูก
อยืมเทปสีแดงๆได้ไหม
<laughs> อันนี้ใช้เสียงสองเลยใช่ไหมแสดงว่าอยากได้จริงใช่ไหม ได้ทำไมจะไม่ได้คะ หนูมีเหตุผลที่ต้องไปใช้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเค อะไรนะ เสียงสอง
ขอบคุณค่ะ ลูกมาดาม ลูกสาวนะคะ ติดกิฟใส่สร้อยมุกด้วยนะคะ มุกแท้นะคะ หามาจากท้องทะเลค่ะ บ่สนใจบ่เอื้อเอา ใจเป็นห่วงธิดาสาวมานี่แก้วลูกแก้วฟ้า
โอ้ยอยู่บ่ได้มามีก็ได้เลี้ยงหลานเพิ่มอีกคน น้องเบลล่าพันนะพี่น้อง โอ้ยอีหลาเฮ็ดมองให้หลานนอนให้น้องนอนน้องเบลล่า ตกลงมามีต้องได้เลี้ยงหลานอีกคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยกลับไปอยู่พยาก็ได้หลานเพิ่ม
ลูกมาดาม
มาดาม ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยครับ